ขณะเดียวกันนายอำพลพงษ์สุวรรณผู้ว่าราชการจังหวัดยะลาพร้อมด้วยนางฉลวยพงษ์สุวรรณนายกเหล่าจังหวัดยะลาพัฒนาการจังหวัดยะลาปลัดอาวุโสอำเภอกาบังหัวหน้าส่วนราชการท้องที่ท้องถิ่นเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องร่วมมอบบ้านให้แก่นางสปิเยาะแฉทรงหมู่ที่ 3 บ้านลุโยปันยังตำบลกาบังอำเภอกาบังจังหวัดยะลาพร้อมมอบของใช้จำเป็นสิ่งของอุปโภคบริโภคและสนับสนุนการปลูกผักสวนครัวให้กับครัวเรือนตามหลักเศรษฐกิจพอเพียงสร้างความมั่นคงทางด้านอาหารตามโครงการบ้านห่วงใยจากใจ GLO ประจำปี 2566 เฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 6 รอบ 28 กรกฎาคม 2567 ค่ะ
ซึ่งสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลร่วมกับกรมการพัฒนาชุมชนกระทรวงมหาดไทยครับได้จัดทำโครงการดังกล่าวขึ้นเพื่อจัดสร้างบ้านให้กับประชาชนที่มีบ้านพักอาศัยไม่มั่นคงถาวรแก้ปัญหาความเดือดร้อนของประชาชนในระบบ TPMAP ซึ่งทางจังหวัดยะลาได้รับงบประมาณการก่อสร้างจำนวน1หลังเป็นเงิน 200,000 บาทครับ
พี่น้องที่มีความเหลื่อมล้ำมีความยากจนอยู่ในมิตินะครับวันนี้ก็ เป็นมิติของทางด้านที่อยู่อาศัยนะครับซึ่งมีพี่น้องในจังหวัดยะลานี่ก็ตกเกณฑ์อยู่ประมาณพอสมควรนะครับวันนี้ก็มาที่ ครอบครัวของคุณสปียะ นะครับของ กาบัง นะครับก็ได้ร่วมกับทางสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับได้มอบ เงินส่วนหนึ่งนะครับในการสนับสนุนที่จะมาสร้างที่อยู่อาศัยให้นางสปียะนี่ได้มีความมั่นคงแข็งแรงขึ้นนะครับเพราะเป็นที่อยู่อาศัยนี่ก็มีความจำเป็นและมีความสำคัญกับการดำรงชีวิตนะครับเพราะว่า ถ้าที่อยู่อาศัยไม่มั่นคงแข็งแรงแล้วนี่ความปลอดภัยต่างๆก็จะไม่เกิดขึ้นกับพี่น้องประชาชนมันจะเกิดความเหลื่อมล้ำมากยิ่งขึ้นนะครับนอกจากนี้ก็ได้มีส่วนราชการต่างๆนะครับได้มอบสิ่งของเครื่องใช้ต่างๆให้กับคุณสปิยะด้วยนะครับแล้วก็ที่สำคัญก็คือ ได้มาทำในเรื่องของความมั่นคงทางอาหารนะครับโดยนำพืชผักมาปลูกนะครับพืชผักสวนครัวมาปลูกบริเวณรอบๆบ้านนะครับเพื่อที่จะเป็นอาหารให้กับนางสปิยะได้รับประทานนะครับ